insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พึ่งตัวเอง ทางออกแก้น้ำมันแพง สุพัฒนพงษ์ มือดีเศรษฐกิจของรัฐบาลประยุทธ์ ณ เวลานี้สารพัดสารพันปัญหากำลังโถมเข้าสู่ผู้บริหารประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาปากท้อง แต่ดูท่าทีแล้วประชาชนคงต้องพึ่งตัวเองไปยาวๆ เมื่อสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาประกาศหลังอุตส่าห์อุบไตหลายวัน ก็คือการตรึงราคาดีเซลไว้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร โดยต้องไม่เกินกรอบวงเงินกู้ของกองทุนน้ำมันที่ครม.เพิ่งมีมติให้ขยายเพดานการกู้ไป แต่ไม่มีการพูดถึงกลุ่มผู้ใช้เบนซินที่ตกเป็นกลุ่มคนบาปต้องแบกรับภาระไว้กลุ่มเดียว และประชาชนคนไทยเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าค่าก๊าซหุงต้มที่แพงขึ้น เพราะรัฐบาลตูดขาดไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาโปะให้แล้ว โดยสุพัฒนพงษ์มือดีเศรษฐกิจรัฐบาลชุดนี้พูดเพียงว่าขอให้ทุกคนคิดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ว้าเหวดีไหมครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รัก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดูจะกลายเป็นวลีฮิตติดปากคนไทยในช่วงนี้เข้าให้อีก หลังจากประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่างรอคอยมาตรการเยียวยาจากรัฐบาลจากผลพวงของไฟสงครามหมีขาวและยูเครน แต่สุดท้ายมาตรการที่รัฐบาลประกาศออกมามีเพียงแค่การช่วยกันประหยัดพลังงาน รู้จักพึ่งพาตัวเองตามพุทธสุภาษิตที่แปลความออกมาแล้วคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลสร้างภาพตั้งความหวังสังคมตั้งหน้าตั้งตารอมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ขณะที่มาตรการหรือแนวทางที่ออกมากลับไม่ได้สร้างความโล่งใจใดๆ ได้แค่เพียงนั่งภาวนาไป อย่าให้สงครามครั้งนี้ลุกลามบานปลายใหญ่โตหรือยืดเยื้อมากไปกว่านี้อีกการประกาศตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ สามสิบ บาทต่อไปจนกว่าจะไม่ไหว ในทางหนึ่งอาจทำให้รู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งคนไทย แต่ขณะเดียวกันความรู้สึกอีกทางก็เกิดขึ้นว่าจะทนได้อีกกี่เดือน เพราะเวลานี้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นกลไกหลักในการกำกับดูแลราคาน้ำมันกำลังบักโกรกเต็มที่จากการเข้าไปอุดหนุนหรือชดเชยราคาน้ำมันดีเซลที่เวลานี้ก็ควักเนื้อไปให้แล้วลิตรละ สิบสี่ บาท ส่วนฐานะกองทุนน้ำมันล่าสุดติดลบไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แม้ก่อนหน้านี้ครม.ได้เห็นชอบให้ขยายกรอบวงเงินกู้ออกไปจากที่วางไว้ สี่หมื่น ล้านบาท เพื่อทำให้กองทุนน้ำมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นถามว่าในเวลานี้แบงก์ไหนสถาบันการเงินไหนใครจะให้กองทุนน้ำมันกู้เงินได้ตามใจชอบหากราคาน้ำมันดิบยังทะยานขึ้นต่อเนื่องในเมื่อความสามารถในการชำระหนี้มีอยู่อย่างจำกัดแล้วแบงก์ใดสถาบันการเงินใดจะเต็มใจเข้ามารับหน้าที่ดูแล เรื่องนี้กุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานก็บอกไว้เองหมายความว่าการขยายกรอบเพดานกู้เงินของกองทุนน้ำมันไม่ได้หมายความว่าจะกู้เงินเกินกรอบที่กำหนดไว้ สี่หมื่น ล้านบาทเช่นเดียวกับเรื่องของค่าไฟฟ้าแม้ครม.ได้เห็นชอบให้เฉือนเนื้อรายได้ไป เจ็ดพัน ล้านบาทเพื่อยกเว้นภาษีสรรพสามิตให้กับน้ำมันดีเซลที่นำไปผลิตไฟฟ้าพร้อมปรับสูตรราคาเชื้อเพลิงจะทำให้ต้นทุนค่าไฟลดลงได้ประมาณหน่วยละหกสตางค์แต่จนแล้วจนรอดก็เป็นไปไม่ได้ที่รัฐจะแบกรับภาระค่าไฟฟ้าอีกดังนั้นในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที ต้องหนีไม่พ้นปรับขึ้นอีกหน่วยละ สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ แม้การปรับขึ้นจริงต้องอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ต่อหน่วยก็ตามหรือแม้แต่เรื่องค่าก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี เช่นกันตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปต้องปรับขึ้นอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทคือจากถังสิบห้ากิโลกรัมเวลานี้อยู่ที่ถังละสามร้อยสิบแปดบาทจะปรับขึ้นเป็นสามร้อยสามสิบสามบาทคำถามที่คาใจคนไทยทั้งประเทศแล้วจริงๆแล้วรัฐบาลจะช่วยอะไรคำตอบเรื่องของค่าไฟฟ้าถ้าบ้านไหนใช้ไม่เกินเดือนละสามร้อยหน่วยหรือคิดเป็นไม่เกินเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทน่าจะอยู่ราคาเดิมต่อไปได้ขณะที่ค่าก๊าซหุงต้มรัฐอาจนำเงินไปช่วยผ่านบัตรคนจนที่เคยให้อยู่ สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือนอาจเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อสามเดือนเพื่อให้ผู้ที่มีรายได้น้อยเดือดร้อนน้อยที่สุดส่วนเรื่องน้ำมันเบนซินที่เป็นเรื่องคนมีสตางค์อาจจำกัดวงการช่วยเหลืออยู่แค่บรรดาผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านบัตรคนจนเช่นกันโดยจำกัดวงอยู่เดือนละห้าสิบลิตรแต่ปัญหาคือจะหาเงินจากที่ไหนนักหนามาบรรเทาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทยในครั้งนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าเงินที่จะใช้น่ะมีอยู่อย่างจำกัดและที่ผ่านมาได้ใช้ไปกับเรื่องการดูแลสุขภาพอย่างมากขณะเดียวกันมีหลายสำนักวิจัยคาดการณ์กันว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้อตลอดทั้งปีความเสียหายต่อเศรษฐกิจจะมีมากกว่า สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวหากจบได้ในช่วงครึ่งปีก็เสียหายประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทหากจบภายในสามเดือนความเสียหายจะมีมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาททั้งหลายทั้งปวงจึงขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลว่าจะบริหารจัดการหาทางออกให้คนไทยทั้งประเทศโล่งอกได้อย่างไรอย่าลืมว่าณเวลานี้สารพัดปัญหากำลังโถมใส่ผู้บริหารโดยเฉพาะปัญหาปากท้องที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นถ้าแก้ได้หาทางบรรเทาเบาบางได้เชื่อเถอะใครก็ไม่ลืมแถมยังทำให้เก้าอี้รัฐบาลแน่นเปรี้ยอีกต่างหาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐและ Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ